สนใจคันไหนครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สนใจคันไหนครับพี่
แรกมาดูดีแม็กก็มันเตี้ยค่ะ
อ๋อ คันนี้สวยมากครับ
คันนี้
คันนี้เป็นรถบ้านเราเลยนะครับ รถปลัดดอยสะเก็ด
อ๋อ
รถเชียงใหม่มือเดียว ดูเล่มได้ ดูเล่มได้ แล้วพี่ดูนี้คันรถกระบะนะครับ แม็กไลเนอร์ เดิมจากโรงงาน พี่ดูเปลือกกระบะเดิม แล้วเส้นฝาท้าย เวลาซื้อรถกระบะดูเส้นฝาท้ายด้วยนะครับ มันบ่งบอกการใช้งาน ถ้าพี่เจอรถแบบผู้รับเหมาก่อสร้าง พวกนี้เละหมดเลย อันนี้เดิมๆเลยนะครับ ไม่มีพ่นเลย ถือว่าสวยมาก ถือว่าสวยมากเลยนะครับ น้องเปิดห้องเครื่องให้ดูหรือยังครับ
ยังค่ะ
เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เดี๋ยวพี่ดูไปพร้อมกับผมเลย นี่ครับ ตัวนี้มีกล้องหลัง ตัวนี้เป็นแฟตพลาสติกนะครับ รถออกบ้านเรานะสาราฟาเตอร์ สภาพแบบนี้หายากนะครับ และได้ยางมิชลินด้วย ได้ยางมิชลินด้วย นี่ ภายในสวยมากนะครับ ได้เบาะไฟฟ้าด้วยตัวแฟตพลาสติกนะครับ ไมล์วิ่งแค่ 82,000 โล เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดู เครื่องนะครับ อันนี้คือสตาร์ทเครื่องนะครับ ไม่มีเคกนะครับ เสียงเครื่องแบบนี้เพราะมากครับเพราะมาก น็อตไม่มีขยับเลย น็อตไม่มีขยับเลยครับ บางทีเขาเอาสีพ่นได้ พี่ต้องดูนะ สีต้องไม่ diff กัน ไม่ใช่สีนี้ใหม่เลยแล้วนี่เก่า อันมันพ่นได้ ต้องดูสันด้วยคมต้องคมแบบนี้นะครับ คันหน้าเดิมนะครับคันหน้าเดิม ตัวนี้จะมีรอย มีรอยเพราะยาง ถ้าเขาพ่นมาตรงนี้จะไม่มีรอยนะครับ นี่หมุดเดิมครับพลาสติกยังมีอยู่นะครับ หมุดเดิม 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 สวยเลยพี่ รถสวยมาก ถ้าหารุ่นนี้การันตีว่าไม่เป็นรองใครเลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ก่อนส่งมอบผมเข้าศูนย์ให้ด้วย รับประกันให้อีก1 ปีนะครับ
รับประกันอะไรบ้างนะคะ
ผมมีคู่มือการรับประกันชัดเจนนะครับ
ค่ะ
เครื่องเกียร์กล่อง 1 ปีหรือ10,000 โล ทุกอย่าง 3 เดือนนะครับไอตัวไดชาร์จคอมแอร์ไดสตาร์ท3 เดือน ผมระบุในคู่มือการรับประกันชัดเจนนะครับ ครับผม
อ๋อเขาต้องเอาเข้าศูนย์ให้เราก่อน
ผมเข้าศูนย์ให้ก่อนครับ ศูนย์นี้ศูนย์เลย ผมเช็คระยะให้ เช็คระยะให้ครับผม เดี๋ยวฝากพี่โอ๊ตดูแลต่อนะครับครับผม
ขอบคุณค่ะ